สวัสดีครับพี่ปอนะครับสุริยาสมศิลานะครับจากมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองและก็น้องๆนะครับ ทางมูลนิธิเพื่อเด็กพิการมีข้อมูลดีๆนะครับ ที่จะมาเรียนรู้ด้วยกันกับผู้ปกครองครับ เรื่องของโปรแกรมหรือการใช้โปรแกรม Zoom Cloud Meeting กันนะครับ โดยจะมีพี่ปอนะครับ แล้วก็พี่ยาร์ดนะครับ จะเป็นผู้ด้วยกันในวันนี้ก็ขอสวัสดีพี่ยาร์ดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้ค่ะ สวัสดีพี่ปอนะคะ แล้วก็
สวัสดีครับ
แม่ๆของเราทุกคนนะคะ วันนี้นี่เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Zoom นะคะ การเข้าห้องเรียน Zoom อะค่ะ ในฉบับผู้ปกครองของเรานะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็เราจะมาสาธิตเลย แล้วก็จะจับมือมาทำพร้อมกันนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ๆที่กำลังฟังอยู่เนาะสามารถเตรียมเลยนะ เตรียมโทรศัพท์มาได้เลย แล้วก็เราจะมาทำพร้อมกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ เรามาเปิดหน้าจอโทรศัพท์กันนะคะพอเปิดขั้นแรกเนาะเราอาจจะกังวลว่าเอ๊ะเราจะเข้าซูมยังไงในเมื่อเราไม่มีซูมเนาะนะบนหน้าจอของเรานะไม่มีตัวอักษรที่คำว่าซูมเลยเนาะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ เราไปโหลดแอปกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ใช้ Android นะคะ เราไปโหลดแอปอะค่ะที่เขาเรียกว่าApp Store เนาะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราเข้าไปเนาะแล้วก็ไปโหลดแอปคือค้นหาค่ะ ใน App Store ของเรานะคะใน Play Store เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom อะค่ะ ตัว Z O O แล้วก็ M นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นตัวสีฟ้าตรงนั้นนะคะแล้วก็เปิดรับเลยอ่ะฮะแล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนาะรอแป๊บนึงนะคะ ใจเย็นนะคะ เราดูการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเราด้วยบางทีเนาะถ้าใครที่มีอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะช้าหน่อย อาจจะช้ากว่าเพื่อนเนาะหลังจากนั้นมันจะขึ้นมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะที่เป็นตัวของมันเนาะเราก็ไปดาวน์โหลดก่อนโอเคอ่ะเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็รอนิดนึงอ่ะทำตามกระบวนการได้เลยนะคะดาวน์โหลดตามเลยค่ะใจเย็นๆเนาะเราไม่ต้องรีบร้อนกันนะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจค่ะ เพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนเนาะอีกอย่างหนึ่งระบบAndroid เนี่ยเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงทุกอย่างที่ก็ถึงต้องได้รับการอนุญาตจากเจ้าของโทรศัพท์ก่อนเนาะอันนี้ค่ะมันกำลังดาวน์โหลดเนาะเราไปให้ดาวน์โหลดให้ถึง 100%นะคะแล้วก็มาลองใช้กันนะคะโอเคค่ะ พอเราโหลดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะมีแอปนี้เนาะเราไปเปิดตรงที่ Zoom นะคะที่เป็นเชียร์แบบนั้นสีฟ้าเนาะ แล้วก็ข้างในมีเหมือนกล้องวิดีโอค่ะ แล้วก็ให้เราเข้ามา sign in ก่อนว่าลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะคะ การลงชื่อเข้าใช้เนี่ยค่ะ มันสามารถเข้าได้ เราไม่ต้องกังวลมากถ้าสมมติว่าเราจำรหัสของ Gmail ไม่ได้เนาะก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ กับอีกตัวหนึ่งก็คือ Facebook เนยเชื่อว่าแม่ๆทุกคนเนาะมีเล่น Facebook กันเนาะ เดี๋ยวเราก็เชื่อม connect กับ Facebook ได้เลยอะค่ะ ถ้าเป็นเขาเรียกว่า login fail นะก็เท่ากับว่าเรายัง login ลงชื่อเข้าใช้ยังไม่ได้เนาะ พยายามนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามา ลงชื่อเข้าใช้กับ Facebook นะคะ นี่เราเชื่อมกับ Facebook อะค่ะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะในเราดำเนินการได้เลยนะคะ เรากดที่ดำเนินการ แล้วก็จะออกมาหน้าจอซูมหลักเลยค่ะ โอเคแล้วก็หน้าตาครั้งแรกที่เราเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เนาะให้เราเลือก ใส่ปีเกิดของเราได้เลยเนาะ หรือเราใส่อะไรก็ได้เนาะง่ายๆอะค่ะ เข้าไปเลย แล้วก็กด continue นะคะ กดเข้าไป นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ create account เข้าไปค่ะ เพราะว่าเราจะมา เขาเรียกว่า create เหมือนเราจะมาออกแบบโปรไฟล์ของเรานะคะ เราเข้ามามันก็จะ connecting นะคะ เท่ากับเป็นการเชื่อมต่อค่ะกำลังโทรศัพท์เรากำลังเชื่อมต่อกับ Zoom อยู่ค่ะ นี่เท่ากับว่าเรา sign in ได้ แล้วนะคะ เราเข้าไปตรงนี้ อันนี้คือรูปโปรไฟล์ของเรานะจาก Facebook อะค่ะ มันจะ sync โดยอัตโนมัติแต่อันนี้เราไม่อยากใช้โปรไฟล์เนี้ย เราอยากใช้โปรไฟล์เดี๋ยวเรามาแก้ไขได้นะคะ หรือว่าอันนี้คือเป็นชื่อค่ะ เราสามารถจะให้ตั้งชื่อใหม่ของเราได้ เป็นชื่อภาษาไทยก็ได้ หรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ เนาะเราก็มาแก้ไข ให้เป็นเราปัจจุบันนะคะ เราสามารถออกแบบได้เนาะหรือว่าที่เราอยากจะใส่first name นะคะชื่อแรกของเราเป็นชื่อเล่นก็ได้ แล้วก็ last name ก็คือนามสกุลนะคะ ใส่ได้เลย นะฮะนี่เรามาเปลี่ยน โปรไฟล์เนาะอันนี้ค่ะ take photo คือเขาจะขออนุญาตเราก่อนหรือว่าเราจะถ่ายรูปเข้าไปแต่ถ้าเราไม่เอาเราก็สามารถปฏิเสธได้เนาะ นี้เราจะเลือกรูปเราก็อนุญาตเพราะว่าเราจะเลือกจากอัลบั้มที่เรามีอยู่แล้ว เราก็เลือกว่าเราจะใส่โปรไฟล์ใน ซูมของเราอะเป็นรูปอะไร เราก็ใส่ไปเลย นี่เราเลือกแล้ว ตัดสินใจกันตัดสินใจให้ได้นะคะ รูปเยอะเกินนะคะ เลือกหารูปที่เราจะเอาไปใช้นะคะ ได้แล้วเราก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่ กดถูกเข้าไปค่ะแล้วก็เราจะใช้รูปแค่เฉพาะครั้งนี้นะคะแล้วก็มาจัดวางสักหน่อยหนึ่งค่ะว่าเราจะให้เขาโชว์ได้แค่ไหนนะคะ สามารถมาจัดวางกันได้ จากนั้นกลับมาที่หน้าแรกของเรานะคะ นี่ครั้งต่อไปค่ะพอเราจะเข้าซูมเนาะเราก็สามารถไปกดที่แอปตรงนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถ joining meeting ได้เลยก็คือ meeting ได้จากไหนเนาะ meeting ก็คือจากที่ผู้เข้าร่วมผู้จัดเนาะเขาจะส่งID meeting ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นลิงก์ก็ได้เนี่ยเหมือนที่ตรงที่เป็น ID meeting เนาะต้องครบตามจำนวนของเขานะถ้าสมมติว่าเราแค่6ตัวเนี่ยมัน ถ้ามันไม่ถูกว่าเราใส่มั่วๆไม่ได้เนาะเราต้องอิงกับ คนที่ เป็นผู้จัดการอบรมด้วยเนาะว่าเขาส่งรหัสมา มารหัสมีอะไรบ้างเนี่ยเราต้องใส่ให้ครบนะคะ อะไร meeting ID เนาะ เราใส่ให้ครบนะคะ จำไว้เลยค่ะ ถ้าใครอันนี้คือจะบอกในสำหรับคนที่ไม่สามารถเข้ากับลิงก์ได้เนาะ ก็เราสามารถใช้A meeting ID ค่ะแทนลิงก์ได้เลยนะคะ โอเค นี่ ID อันนี้คือ ID ที่ประชุมเขาให้มาเนาะ มันจะมีประมาณ10 11ค่ะ11ตัวเลขเนาะแล้วก็ใส่ชื่อเราเรียบร้อยละ หลังจากนั้นเราก็มันจะมี passcode ก็คือรหัสผ่านที่เราจะเข้าร่วมการอบรมหรือว่าเข้าร่วมประชุมหรือว่าเข้าร่วมในการทำกิจกรรมตรงนี้เนาะเราใส่รหัสที่เขาให้มาให้ครบแล้วก็กดโอเคแล้วก็หน้าตามันก็จะเข้ามาให้เรา กดเข้าไปแล้วก็อนุญาตเนาะให้เข้าถึงวิดีโอนะหมายถึงให้กล้องวิดีโอค่ะจะเห็นหน้าของเรา เราก็กด join วิดีโอเข้าไป แล้วก็รอให้ host รับเรานิดนึงคือผู้จัดเนาะรับเราก่อนมันไม่ต้องกังวลว่า เป็นหน้าตาเป็นให้เรารอเนี่ย หรือเราต้องออกเลยหรือเปล่าไม่ต้องกังวลให้เรารอแป๊บนึงแล้วก็เข้ามาในระบบ Zoom เมื่อ host รับเราเราก็อนุญาตการใช้ไมค์ก่อน นะ ทำตามนี้เลยนะคะแบบง่ายๆค่ะ เห็นไหมโอเคอ่ะเราจะปิดกล้องก็ได้เนาะนี่ถ้าเราจะพูดเราก็เปิดไมค์เราปิดไมค์ได้ นะแล้วก็อยากรู้ว่าเอ๊ะวันนี้มีใครเข้าร่วมประชุมกับเราใครเข้าร่วมกิจกรรมกับเราบ้างเราก็สามารถดูได้ นะฮะแล้วก็ เราไปที่นี่นะคะ สมมติว่าเราอยากจะเสนอความคิดเห็นเนาะเราก็กดได้แล้วก็เอาลงได้ด้วยเหมือนกัน โอเคเราจะใช้อันนี้เรา share screen ไม่ได้เนาะจะเป็นเฉพาะกรณีผู้จัดเท่านั้นนะคะ หรือว่าเราจะต้องได้รับอนุญาตจากผู้จัดอบรมแล้วก็อันนี้เหมือนเสร็จแล้ว แล้วก็สามารถออกลิฟต์ได้เลย เรียบร้อย หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะถ้าสมมติว่า เนี่ยค่ะเราคนที่สามารถเข้าลิงก์เนาะเข้ากับลิงก์ได้ค่ะแล้วก็ไปที่ลิงก์นะคะ ไปที่ลิงก์ที่ ผู้จัดนะคะได้ส่งลิงก์มาให้กับเราส่วนใหญ่เราจะเป็นสมมติว่าเขาส่งมาให้เราทางไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไปกดลิงก์ที่เราเข้าร่วมประชุมเมื่อกี้ กดไปเลยเลย แล้วก็รอนิดนึงนะคะให้ กำลังเชื่อมต่อกับซูมนะคะ มันจะซิงค์ด้วยอัตโนมัตินะถ้าเรากดลิงก์ไปอะค่ะหลังจากนั้นเราก็กดไปที่เปิดดูนะคะ เนี่ยคือหน้าจอของซูม นี่เราก็รอเนาะนิดนึง เลือกค่ะว่าเราจะให้เปิดถ้า join วิดีโอเท่ากับว่าเราต้องการให้เขาเปิดเนาะ เปิดวิดีโอให้เราเห็นหน้าแล้วก็รอให้ผู้จัดเนี่ยรับเราแป๊บนึง แล้วก็กดเข้าไป ทีนึง นะคะ จะกดที่ Launch Meeting ก็ได้เนาะ Launch Meeting แต่ว่าเข้าสู่ นี่ค่ะกดเข้าไปแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่ง สามารถทำตามได้เลยนะคะ นะ โอเคเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยอ่ะเราก็ไปกดที่เป็น Wi-Fi ก่อนเนาะถ้างั้นเราพูดไม่ได้นะคะทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเราค่ะ แล้วก็เราเวลาเมื่อกี้ถ้าเป็นกากบาทเนี่ยถ้าเป็นสีแดงเท่ากับว่าเราปิดไมค์อยู่เนาะหรือว่าที่กล้องที่มีกากบาทแบบนั้นเท่ากับว่าเรากำลังปิดกล้องอยู่ นี่เหมือนเดิมเลยค่ะเราก็สามารถไปเช็คดู จะไปส่งอีโมจิให้กับเพื่อนๆเราก็ได้นะคะเพื่อมีการส่วนร่วมในที่ประชุมนะคะ เรียบร้อย เห็นไหม แล้วก็เอาลง ก็สุดท้ายก่อนที่เราจะออกเนาะมันจะมีสีแดงๆตรงนั้นนะคะให้เรากดเข้าไปค่ะแล้วก็กดออกได้เลย อันนี้คือในกรณีที่เราต้องการเนาะแบบสื่อสารกับเพื่อนในห้องซูมอะค่ะที่อาจไม่ได้ยินเสียงแต่ว่าเป็นการพิมพ์แทนเนาะเหมือนเราแชทหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแสดง ความคิดเห็นของเราเนาะ เสร็จละเสร็จการประชุมแล้วก็ ไปกดเราเห็นสีแดงๆเนาะที่มีคำว่า leave อะค่ะเราก็กดตรงนั้นได้เลยแล้วก็ นี่ค่ะเพื่อนเราตอบโต้กับเรา สีแดงๆเราจะออกจากประชุมนะแล้วก็ leave meeting ได้เลยค่ะ ก็ออกแล้วก็ ออกจากระบบได้เลย สุดท้ายก็อย่าลืมปิดเน็ตกันด้วยนะคะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องยานนะครับ ก็มาได้มาให้ความรู้เนาะกับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็น้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองครับสามารถทำตามที่น้องยาบอกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่มูลนิธิเพื่อเด็กพิการก็ได้หรือว่าเรามีไลน์ติดต่อกันอยู่แล้วเนาะก็สามารถติดต่อถามมาในไลน์เลยข้อไหนเข้าไม่ได้เข้าได้ยังไงเนาะแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องยานมากนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะถ้ามีอะไรก็อย่าลืมนะคะใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะใต้คลิปนี้เนาะว่าอยากจะให้เรา ฝึก การเข้าถึงระบบอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าอยากให้เรา ช่วยสอนเนาะก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ